ให้ง่ายๆหน่อยจะตอบได้ เชิญครับรับคำถามมีอะไรจะถามไหมเนาะ ส่วนใหญ่คนไทยไม่ค่อยถาม เพราะว่าเก่งแล้ว แล้วก็รู้ทุกเรื่อง นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคนะครับ วันนี้เราเรียนธรรมะเราเข้าใจนะความยากลำบากเป็นสิ่งที่เราต้อง เจอ เพราะศรัทธาแล้วเจอเหรอ ไม่ศรัทธาไม่เจอไหม เราต้องเจออยู่แล้วจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธาเราก็ต้องเจอความยากลำบากเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ จริงๆเราไม่อยากเจอ แต่ ด้วยเหตุปัจจัยที่เราสร้างไว้ในอดีตมันก็สะท้อนออกมาเป็นปัจจุบัน เขาก็จะเรียกว่าเป็นชะตากรรม ถูกไหม ทำไมเราต้องมาเจอกับครอบครัวแบบนี้ทำไมต้องมาเจอเศรษฐกิจแบบนี้ทำไมเราต้องมาเจอกับ call center ทำไมเราต้องมาเจอนู่นนี่นั่นสารพัดสารเพ ถามว่าเราอยากเจอไหมเราไม่อยาก ไม่อยากแม้แต่นิดเดียว แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วเราต้องศรัทธาแล้วถึงจะเจอเหมือนพระนิชิเรนเหรอ ไม่จำเป็น ไม่ต้องศรัทธาเราก็เจอก่อนหน้าที่เราจะมาศรัทธาเราก็เจอความยากลำบากถาโถมเข้ามาเยอะแยะมากมาย ใช่ไหม เราถึงมาศรัทธา แล้วเมื่อเราศรัทธา ความยอดเยี่ยมของความศรัทธาทำให้เราค่อยๆเปลี่ยนแปลง ทำให้เราค่อยๆสมปรารถนาทีละเล็กทีละน้อยทีละนิดทีละหน่อย ทำให้เราค่อยๆเปลี่ยนความทุกข์ยากลำบากเป็นความพึงพอใจ นิดหนึ่ง อาจจะไม่ 100% แล้วก็พยายามถ้า 100% แล้วเราก็หมดหน้าที่เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนร่างไปเกิด ซึ่งยังไม่ต้องครบร้อยก็ดีแล้ว ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ความสุขเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝัน แต่ เราก็ต้องพยายาม มีให้มากที่สุดเท่าที่เราจะมีได้ แต่ความสุขอาจารย์บอกว่า ความสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อข้ามพ้นความทุกข์นะ ถ้าไม่มีความทุกข์เราไม่มีสิ่งที่จะมีความสุข เพราะเราจะไม่รู้ว่าอะไรคือความสุข ความสุขคือผ่านความยากลำบากและจะมีความสุขความใจ นี่คือวิธีคิด แต่เมื่อเราพยายามปฏิบัติศรัทธาจนเราสามารถข้ามพ้นความยากลำบากของเราไปได้ นี่ก็คือข้อพิสูจน์ ว่าคำสอนของพระพุทธเป็นจริงนะ นี่คือเกียรติยศ ในที่พระนิธิเดชได้เคยมีแล้วให้เราเข้าใจว่าการที่เราเจอความยากลำบากเป็นสิ่งที่จริงๆเราไม่ดี แต่เรามีโกศลที่อธิษฐานอะไรก็ได้เรามีโกศลที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเราได้ แม้จะลำบากเราก็ข้ามพ้นได้ถึงแม้จะมีความทุกข์เราก็เปลี่ยนให้เป็น ความสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงของเราไปได้ด้วยความศรัทธา ฉะนั้นจะข้ามพ้นจะเปลี่ยนความยากลำบากให้เป็นความพึงพอใจเปลี่ยนกิเลสให้เป็นความสมปรารถนาได้ ก็อยู่ที่ เราจะพยายาม ปฏิบัติศรัทธาแบบไหนถึงจะสามารถข้ามพ้นความยากลำบากได้ เราเป็นคนกำหนด โดยมีวงคนเป็นปัจจัย เป็นแรงบันดาลใจ เมื่อไหร่ที่รู้สึกไม่ไหวตอนนั้นก็คือเวลาที่เราควรจะต้องสวดมนต์อย่างมากมาย มากเท่าที่เราจะสามารถทำได้ เพราะการสวดมนต์ก็คือการเปิดเผยชีวิตพุทธะของเราออกมา แล้วเมื่อมีชีวิตพุทธะปรากฏออกมา สิ่งที่จะตามมาก็คือ สามกายของพระพุทธะก็ปรากฏออกมาด้วย สามกายของพระพุทธะประกอบไปด้วยธรรมกายสังโฆกายนิรมานกาย ธรรมกายก็คือชีวิต สังโฆกายคือปัญญาที่ไม่มีความเจตนา นิรมานกายก็คือพฤติกรรมหรือการกระทำที่เป็นกุศล เมื่อเราสวดมนต์ต่อวงตนชีวิตพุทธะเราจะแสดงออกมาโดยธรรมชาติหรืออัตโนมัติ เหมือนเปิดสวิตช์เหมือนเราดูโทรทัศน์เรากดปุ่มปึ้งโทรทัศน์ติดเราไม่ต้องรู้วงจรว่าเป็นยังไงเราไม่ต้องรู้ว่าการทำงานของภายในโทรทัศน์เนี่ยเขาทำยังไงเขาสามารถรับคลื่นจาก คลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์จาก ของในอากาศเข้าไปแสดงเปลี่ยนเป็นภาพได้ยังไงเราไม่ต้องรู้เรื่องราวแบบนั้นเรารู้อย่างเดียวคือ เสียบปลั๊กแล้วก็กด ใช่ไหม ง่ายๆแบบนั้นแล้วเราก็ได้ดูซีรีส์ดูหนังดูละครดูข่าวดูสารพัดที่เราอยากจะดู ช่องนี้ไม่ชอบ ก็เปลี่ยนช่อง เปลี่ยนไปจนกว่าเราจะพอใจ นี่คือวิธีคิดของเราในฐานะที่เราเป็น ผู้ศรัทธา การที่เราจะสามารถที่จะทำให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปได้เราต้องมีแนวคิดที่ถูกต้อง แนวคิดที่ถูกต้องก็คือพุทธธรรมหรือว่าคำสอน ที่พระนิสิตใดชนพยายามสอนของเราหรือว่าคำชี้นำของอาจารย์ที่พยายามส่งเสริมกำลังใจให้กับพวกเรา ว่าเราควรจะพูดแบบไหนอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสายสัมพันธ์ของอาจารย์กับศิษย์ คือเราไม่ได้รู้มาหมดทุกเรื่อง แต่คนที่รู้ทุกเรื่องก็คือพระพุทธะนี่พระพุทธะ หน้าที่ของเราคือนำคำสอนของพระพุทธะมาปฏิบัติ นี่คือหน้าที่ของเรา โดยไม่มีข้อยกเว้น เขาบอกว่า ถ้าทำไม่ได้จริงๆเราทำไม่ได้จริงนั่นแหละ เราไม่ได้โกหกแต่เราอยากมีความสุขไหมล่ะเราอยากเปลี่ยนความทุกข์ไหมล่ะ ถ้าเราอยากเราก็ต้องไป แต่เราไม่ไหวเลย แล้วที่เราถึงจารึกวงคนขึ้นมาแล้วก็สอนพวกเราสวดนำเร็วโบเรมีเกี่ยวกับวงคนตรงนี้ ให้เราสามารถแสดงชีวิตของเราออกมาให้ได้ แล้วเมื่อถึงตอนนั้น ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราสามารถ เอาชนะได้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราสามารถข้ามพ้นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเศรษฐกิจ มนุษยสัมพันธ์อาชีพการงานอะไรสารพัดสารเพที่เรา หนักอกหนักใจหรือว่าจากประสบการณ์ของยุทธหญิงที่ชุมพร ที่มีไร่ของคุณชนะทำเป็นไวน์ใช่ไหม เขาก็เริ่มจากไม่รู้เรื่องอะไรแต่ก็ค่อยๆ